ใส่ตัวบ่หัน
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย พากันมากินข้าวป่าค่ะพี่น้อง แม่คุณเดชกำลังตำบักฮง ครับแม่ลูก สวัสดีครับ มาร้อนสวัสดีครับ <laughs> บ่เห็นหนาสุดอกมืดย้อนแสง โยนี่ สวัสดีครับแม่ลูก สวัสดีครับ โอ้ยสวัสดีครับแม่ตาแดงเบิดอะ
Nein.
โอ้ยไม่น่ารักเลย ไม่ได้กินไอติมนะ เนี่ย ขนมมาให้อีกเนี่ยนี่ปะไพ่ไปรักขนมป่าลักมา
Später.
นะรักขนมเขามากินแล้วเนี่ยสวัสดีครับแม่
Später.
ไหนเย็ด
Warum?
ไอ้ฟากโซสวัสดีครับ ทำเร็วๆไม่ไหว้ก็ได้แค่พูดว่าสวัสดีครับ เบาๆเร็วๆเออ
สวัสดีครับ
แค่นั้นแหละ เอากินขนมอ่างนาไอ้ยังก็เฮ้อไอ้ข้าวหอมบ่เฮ้อเอากินขนมอ่างนาข้าวหอม มากินข้าวปลาอยู่หนองค่ะพี่น้อง บรรยากาศ วันหยุดพักผ่อนค่ะ มื้อนี้อากาศร้อนค่ะพี่น้องอยู่เยอรมัน พากันออกมาหาเอาเขาเอาน้ำเอาข้าวปลาค่ะพี่น้องมากินข้าวปลาตำบักหอกบักฮงปิ้งปูปิ้งปลามากินค่ะ มาเล่นน้ำพาน้องมาเล่นน้ำเนาะ ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุผู้สุคน มื้อนี้มากินข้าวปลาค่ะพี่น้อง มีแต่แนวเป็นตาแสบเบิ่งติ๊บเขาใหญ่มีแต่แนวเป็นตาแสบ
ก็ไปเอาน้ำมันอย่างมาล้างโคก
ตำบักหุ่งเผ็ดๆกินรูดเด้อกรอบเอาบ่ทายดอก ทายแต่มัน เอาพี่แมมเอาตรงสินเด้อ แนวกินเวอร์ว่างอลังการนี่ลีค่ะพี่น้องมากินข้าวปลาเนี่ยนี่ปาดแม่คุณเดชกับมากูเกิดไงเอาวัดดีค่ะนะจ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ จ้า
พาเล็กหน่อยมาอาบแดด มาค่ะพี่น้องมากินน้ำกัน
ตอนนี้ปั่นอันนี้
หนูถือก่อนก๊อฟ เดี๋ยวถือก่อนที่ยังหาที่เปิดก่อน
อืม อืมค่ะ
มา
เอาลุยลุยลุย
วันนี้หนูกิน
อันนี้ไก่ง่วงนั่นเนี่ยห่านหรือเป็ดนี่แหละบ่หูไก่ง่วงหรือว่าไก่ห่าน
ใครเอาเบียร์มั่งคะ
อ้าวพี่แหม่มหนูเปีกหนึ่ง
ของก๊อฟ
ปาด สันซ้อนสันซ้อน
หมดหรือยังเบียร์เถอะ
อากาศดีครับ
เทออกให้หนูแล้วหนูเทแบ่งไก่ก๊อฟ แล้วที่แกะเมื่อกี้ไป
ก๊อฟอ่ะแบ่งให้พรมาหน่อย
สลัดที่แหม่มอร่อยนะโทมัสน่าจะชอบ
หมดแล้วแค่
แบบฝรั่งนะแม่มเราเฮ็ดแซ่บ สลัดใส่ชีสค่ะพี่น้อง อาหารไทยหลังลาวมารวมกันลวกผักโหมก็มี
ทั้งมึงทั้งกูบ่ะร่วมกันมา
เออร่วมกัน ตำบักฮวง ป่นปลา บักเขือผักสลัดกับ อบไก่ค่ะพี่น้องบ่แม่นอบไก่ไหมไก่ง่วงบ่ฮึ
ไก่ปลาเนาะ
ไก่ง่วงละมื้อเช้าเฮาเฮ็ดมา ข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นบ่ธรรมดาเด้ข้าวปุ้นสีม่วง <laughs> ปลาสลิดทอดค่ะพี่น้องเต็มอยู่อ้าวลุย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  ขออนุญาตกินข้าวด้วยค่ะ
วันนี้กินส้มตำไหม น้ำไอเลนขึ้นมา
อืม
น้ำไอขึ้นมา เอ้ยอยากเล่น
เมื่อบ้านบ่อยก็ปีนี้ บ่ได้เมื่อเด้อ
รู้สึกว่าเมื่อหรอ ค่าตัวแพงหัว
เนาะ
แพงเกิน
สิ้นปีเป็นยังไงวะค่าตั๋วซื้อว่าซ้ำเฮาตอกซ้ำตอนนี้ บ่ได้เบิ่ง
กูหาจองน้ำมันถูก ก็เบอร์ลงแล้ว
ตั้งใจแพงแต่อันนี้แหละติ
อืม
September หลังวันที่15ก็เหลือ699แล้ว
อืม
แต่ยังว่าเขาตั้งใจขึ้นช่วงเฟเรียน
อืม
ตั๋วค้างตั๋วอะไรไง เขาก็จะให้คน จังว่าต้องไปเพื่อเด้อหมู่เจ้าคือกันบันขากลับมาได้บันมีไงนึงน้ำหากระเป๋า2 อาทิตย์ยังบ่ทันได้อยู่ ของสดนี่ลืมไปเลยอย่าเอาใส่เป็นเด็ดขาดแล้ว เน้นแหง เพราะกระเป๋าสิบ่ได้มาพร้อมคน
ก็ไปรถผู้ใดเจอกระเป๋าคุณเจอแจ็คพอต ปลาแดกเพียบ เขาบอกว่าตรวจเด้อ ใช่ไหม
ตรวจ เดี๋ยวนี้ไม่ตรวจแล้ว
เอาเหรอ
อย่าว่าข่อยเพิ่งเจอ
ตรวจอยู่บ่
อืม
โอ๊ย บัดซุมมันลักหิ้วมันก็บ่ถูกตรวจ
เพิ่งไปเพิ่งกลับ
กระดาษทิชชู่
แล้วแต่คนคือกัน
ก็กระดาษทิชชู่มา
แล้วแต่คนพี่ก๊อฟ อันฮัลโหล ฮัลโหล ข่อยก็ยัง